อ้าวเหมย แกจะตกใจทำไมเนี่ย
แก คือฉันไม่ทันระวังทำไฟในเครื่องแกหายหมดเลยอะ
แล้วงานเขียนฉันล่ะ ไหนดูซิ เหมย หายหมดเลย
ฉันขอโทษ คือฉันไม่ได้ตั้งใจอะ
มีหลายเรื่องมากอะแล้วถ้าสำนักพิมพ์เขาสนใจอะฉันจะเอางานที่ไหนส่ง
แกใจเย็นๆก่อนสิ กู้ไฟไง เดี๋ยวฉันไปหาร้านกู้ไฟให้แกนะ
งั้นฉันฝากแกหน่อยแล้วกัน ฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนละ มีงานพาร์ทไทม์ต่ออะ เออเหมย แกไม่สบายอยู่นี่ ไปวันหลังก็ได้
ไม่เป็นไร ฉันไหวอยู่ แกไปทำงานก่อนเถอะนะ
โอเค
ผมเห็นนิยายของคุณแล้วนะ เขียนดีมากเลย นี่เป็นค่าตอบแทนขั้นต่ำที่คุณจะได้รับ ถ้ายอดขายดีอ่ะ คุณจะได้เพิ่มตามตารางข้างล่างนี้นะ
ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่น้ำมนต์มีหวังรวยตายแน่เลย แต่น้ำมนต์น่ะมันเก่ง ไปไหนก็มีแต่คนชอบ เขาทำมาหากินอย่างอื่นก็ได้นี่ ไม่เหมือนฉัน
คุณ
คะ
ถ้าตกลงเรื่องค่าตอบแทนตามเนี้ย ตอนอื่นๆ คุณสามารถทยอยส่งมาได้เลยนะ
ค่ะ
เนี่ยคือเงินค่ามัดจำของคุณ แต่ถ้าคุณรับเงินนี้ไปแล้ว คุณไม่สามารถส่งเรื่องนี้ไปที่อื่นได้นะ
ค่ะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ครับ
คือว่าฉันอยากจะขายคอมเครื่องนี้ ก็เลยอยากจะให้ทางร้านช่วยลบข้อมูลเก่าเพื่อไม่ให้เจ้าของใหม่เจอข้อมูลเก่าค่ะ
อ๋อ ล้างเครื่องลงวินโดว์ใหม่ 350 บาทครับ
ค่ะ
อ้าว เหมย
แก ฉันเสียใจด้วยนะ คือว่าที่ร้านเขาก็กู้มาหลายวันแล้วอะแต่ว่ามันก็กู้ไม่ได้
ไม่เป็นไร ฉันทำใจไว้ตั้งแต่ที่แรกแล้วแหละ
อ๋อ แกคือว่าฉันว่าฉันจะย้ายออกไปอยู่ข้างนอกคนเดียวอะเราจะได้สะดวกกันด้วย
มีแฟนใช่ไหมล่ะ ออกไปบ่อยๆ แต่งหน้าแต่งตัวด้วย แล้วนี่จะไปเมื่อไหร่ล่ะ
ฉันว่าฉันจะไปเลยอะ อ๋อ พวกเสื้อผ้ากับเครื่องสำอางของฉัน ฉันยกให้เธอเลยนะ
จริงดิ ขอบใจนะ
งั้นฉันไปก่อนนะ
โอเค
ไว้เจอกัน บาย
นี่มันนิยายที่ฉันแต่งนี่ ใครเอาไปลงอ่ะ หรือว่าเหมย เหมยเป็นคนทำเหรอ ไม่ได้ ต้องไปถามมันก่อน
ยอดขาย คุณไม่ต้องห่วง
เหมย เหมย
น้ำมนต์
แกเอาคอมฉันไปซ่อมร้านไหนอ่ะ ทำไมเขาแอบเอาผลงานฉันไปลงแบบนั้น
แกใจเย็นก่อนสิ เดี๋ยวไว้เราค่อยกลับไปคุยกันนะ
คุณครับ ผมก็เป็นนักเขียนเหมือนกัน ผมแนะนำให้คุณไปแจ้งความสำนักพิมพ์ก่อนเลย เดี๋ยวเขาจะสืบต่อกันเป็นทอดๆแล้วจะเจอคนที่ไปแอบอ้างขายต่อเองครับ
ไม่ได้ แจ้งความไม่ได้นะคะ
แล้วคุณรู้จักสำนักพิมพ์นี้ไหมคะ
เฮ้ย นี่มันสำนักพิมพ์ของผมนี่ ผลงานเนี่ยก็เป็นผลงานของคุณเหมย
อะไรนะ ของแกเหรอ
ก็ใช่ไง เรื่องเนี้ยฉันเป็นคนเขียนเองนี่
เหมย เราเป็นเพื่อนกันนะ แกทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงอะ
ที่เนี่ยมันไม่ใช่ที่ที่เธอจะมาพูดซีซัวนะ ดูการแต่งตัวของเธอสิ จะมีปัญญาเขียนเรื่องดีๆแบบนี้เหรอ
แกทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงอะเหมย แล้วเหมยคนเดิมที่ฉันรู้จักอะมันหายไปไหนแล้ว
นี่คุณแอบอ้างขโมยผลงานคนอื่นมาแบบเนี้ย คอยดูเถอะ ผมจะแจ้งความให้ถึงที่สุดเลย
เดี๋ยวก่อนสิคุณ เรายังคุยกันไม่เสร็จเลยนะ
คุณ ให้ผมช่วยไหมครับ จริงๆอ่ะ ผมก็สงสัยแหละครับ บางรายละเอียดอ่ะ เหมือนเขาตอบไม่ได้เลย แล้วคุณจะแจ้งความไหมครับ
เขาทำกับฉันได้ แต่ฉันทำกับเขาไม่ลงหรอกค่ะ อย่างน้อยอ่ะ เราก็เคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน ฉันเพิ่งเข้าใจ ว่าบางคนเห็นเงินสำคัญกว่ามิตรภาพ
งั้นตอนต่อๆไปอ่ะ ผมจะโอนเงินให้คุณนะครับ แต่คุณอ่ะ ช่วยส่งเรื่องใหม่ให้ผมได้ไหมครับ